ลังที่จะมีราคาสูงขึ้นนะจาก สองพัน เป็น สองพันห้าร้อย แล้วก็บวกอีก สามร้อย เป็น สองพันแปดร้อย บาทนะครับผู้ที่มีความสามารถนำลงมาได้ก็เชิญนะครับเชิญเชิญ โอ้เป็น หนึ่งพัน บาทอีกเลยนะครับ สามพันแปดร้อย บาทเสาต้นนี้โอ้โหจะทำได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ราคาค่อนข้างสูงเรื่อยๆนะเหมือนการประมูลราคาดีเดียวครับ สี่พันเก้าร้อย บาทครับการนำธงต้นนี้ลงมาได้สจเท่งประกาศว่าอย่างนั้น โอ้ เอาละ ถ้ายอดถึง ห้าพัน แล้วก็จะเป็นสิ่งล่อใจอย่างมากเลยนะ เอาละเยอะแล้วนะครับเงินจำนวนเยอะแล้ว เอาละ ต่อไปครับมีใครจะแย่ง เอาละกำลังต่อรองที่จะปีนป่ายกันขึ้นไปนะครับยอดขณะนี้จำนวนถึง ห้าพัน บาทแล้วนะครับ นี่คือรางวัลล่อใจที่นำธงเหล่านั้นลงมาให้ได้รับรางวัล ห้าพัน บาทไปนะฮะ โยนเหรียญ เอาละ ก้อยนะโยนเหรียญทีมไหนขึ้นก่อนครับ เอาละ ห้าพัน บาทเป็นสิ่งล่อใจนะครับที่จะนำธงเหล่านี้ลงมาให้ได้นะครับ เอาละ หน้าคนคนหล่อ รุ่นแรกนะที่ที่จับฉลากกันนะฮะ ในการโยนหัวก้อย ห้านาทีนะสามารถทำให้ได้นะฮะหนึ่งทีมมีอยู่ทั้งหมดสี่คนนะลองดูนะฮะ เอาละปีนป่ายขึ้นบนป่าเอาละส่งขึ้นมาอีกคนหนึ่ง มีความสามารถหรือเปล่า เหยียบขึ้นไป เอาละเหยียบขึ้นไปต่อตัวนะต่อตัวขึ้นไป ดูสามารถทำได้ไหมเอาละต่อตัวครับ เอาละฮะ เอาละฮะตอนนี้สามคนแล้วคนข้างล่างจะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่า โอ้โหมันใกล้นะฮะแค่สองคนเท่านั้นนะครับที่จะถึงบนยอดได้แล้วโห เอาละปีนขึ้นไปครับคนต่อไปปีนขึ้นไป สามารถนำลงมาได้หรือเปล่าเอาละ ฮะ สี่คนนี้ห้าพันบาทนะคนละพันสองร้อยห้าสิบ ละ ใกล้จะถึงนะฮะใกล้จะถึงสี่คนเนี่ยฮะโอ้โหจะล่วงจะล่วงลงมาให้ได้นะฮะ ก็ลองดูอ้าจะล่วงอ่าล่วงล่วง อ้าว จะรับน้ำหนักไหวหรือเปล่าคนข้างล่างคนหนักเอาการคนข้างบนก็จะล่วงลงมาเอาละเออรับน้ำหนักไม่ไหวคนที่สองแล้วไม่ไหวคนก็ไม่ไหวก็ลงมาหมดแล้วโอ้โห ไม่สามารถทำได้นะไม่สามารถทำได้ครับโอ้โห สนุกสนานดีเลยครับงานนี้